วันนี้จะมารีวิว Roborock S8 Pro Ultra นะครับหุ่นยนต์ทำความสะอาดรุ่นล่าสุดจาก Roborock ครับ สำหรับหุ่นรุ่นนี้นะครับจะเป็นตัวท็อปจาก 3 โมเดลใหม่ล่าสุดของ Roborock เลยนะครับ S8 Series นะครับโดยทั้ง 3 ตัวเนี่ยจะเป็นหุ่นที่สามารถดูดฝุ่นแล้วก็ขัดถูพื้นได้เหมือนกันนะครับมีแรงดูดที่สูงถึง 6,000 พาสคาลเหมือนกันครับแต่ว่าสิ่งที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยนะครับก็คือเรื่องของแท่นชาร์จครับโดยทั้ง 3 โมเดลเนี่ยจะมีแท่นชาร์จที่มาไม่เหมือนกันครับอย่างตัวนี้ท็อปสุดก็จะมากับตัวแท่นชาร์จท็อปสุดนะครับชื่อว่า RockDock นะครับตัว RockDock เนี่ยเป็นแท่นชาร์จอัจฉริยะที่สามารถทำได้ทั้งการชาร์จไฟนะครับสามารถเคลียร์ฝุ่นทิ้งออกจากตัวเครื่องได้นะครับหรือว่าสามารถที่จะเปลี่ยนน้ำในการถูพื้นได้นะครับสามารถซักผ้าม็อบได้รวมทั้งเป่าแห้งเพื่อลดกลิ่นอับทั้งตัวเครื่องแล้วก็ตัวแท่นชาร์จได้ครับส่วนตัวเครื่องหุ่นยนต์ดูดฝุ่นนะครับจะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยครับเดี๋ยวเรามาดูว่ามันต่างกันยังไงบ้างครับเรามาดูที่ตัวเครื่องกันก่อนนะครับโดยตัวเครื่องของ Roborock S8 Series เนี่ยจะเหมือนกันทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปทรงกลม บัมเปอร์กันกระแทกครับระบบนำทางอัจฉริยะ PreciSense LiDAR ฮะเซ็นเซอร์ต่างๆ แปรงปัดข้างครับล้อหลักที่สามารถยกตัวได้และนี่ก็จะเป็นจุดแรกที่แตกต่างกันนะครับก็คือแปรงคู่หลักนะฮะ Dual Roller Riser Brush ที่เพิ่มประสิทธิภาพการใช้งานลดโอกาสที่เส้นผมจะติดกับตัวแปรงได้มากกว่าครับส่วนจุดที่ 2 ที่แตกต่างเลยก็คือส่วนของระบบขัดถูด้านใต้ผ้าม็อบนะครับในรุ่น S8 Pro Ultra นี้จะใช้ระบบขัดถูพื้นแบบ VibraRise นะครับ 2.0 เวอร์ชันใหม่เลยที่เพิ่มประสิทธิภาพในการทำความสะอาดเช่นกันด้วยแรงสั่นสะเทือนถึง 3,000 ครั้งต่อนาทีและมีแรงกดถึง 6 นิวตันด้วยกันนอกจากนั้นครับด้านบนนี้ก็จะเป็นฝาเปิดนะครับเพื่อนำถังเก็บฝุ่นไปทิ้งได้นะฮะแต่ตรงนี้อาจจะลืมไปได้เลยถ้าเพื่อนๆมี RockDock นะครับหน้าที่การเคลียร์ถังเก็บฝุ่นตรงนี้รวมทั้งซักผ้าม็อบใต้เครื่องก็จะเป็นหน้าที่ของแท่นชาร์จอัจฉริยะทั้งหมดเลยครับ อวยมาขนาดนี้นะฮะเรามาดูที่แท่นชาร์จ RockDock กันก่อนเลยดีกว่าครับเทียบกับตัวเครื่องแล้วเนี่ยจะเห็นว่าตัวใหญ่มากๆเลยจะซื้อไปใช้งานเนี่ยก็ต้องมีพื้นที่ให้ติดตั้งด้วยนะฮะด้านบนของแท่นชาร์จเนี่ยจะมีถังอยู่ 3 ถังด้วยกันครับซ้ายสุดเนี่ยจะเป็นถังน้ำเสียนะไว้เก็บน้ำที่ใช้แล้วแน่นอนว่าต่อมาก็จะเป็นถังน้ำสะอาดนะครับเราสามารถถอดทั้ง2ถังนี้เนี่ยไปเทไปเติมน้ำได้เลยนะครับ1ถังเนี่ยสามารถถูพื้นได้ถึง 300 ตารางเมตรด้วยกัน ส่วนถังสุดท้ายนะครับที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยจะเป็นถังเก็บฝุ่นครับ เปิดฝามาเนี่ยจะเจอกับถุงเก็บฝุ่นที่มีความจุถึง 2.5 ลิตรด้วยกัน โดยทางแบรนด์เนี่ยเคลมไว้ว่าการใช้งานทั่วๆไปเนี่ยสามารถเก็บฝุ่นได้ยาวนานถึง 7 สัปดาห์เลยนะครับกว่าจะเต็ม แต่ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบ้านนะครับว่าสะอาดมากน้อยแค่ไหน และในกล่องเนี่ยก็จะมีถุงเก็บฝุ่นสำรองไว้ให้เปลี่ยนเนี่ย1ชุดด้วยกันนะครับถัดลงมาด้านล่างนะครับจะเป็นฐานชาร์จของตัวหุ่นยนต์ดูดฝุ่นครับแต่ด้านในเนี่ยก็จะมีแปรงสำหรับทำความสะอาดผ้าม็อบด้วยนะครับรวมทั้งตรงนี้เนี่ยก็จะมีท่อสำหรับเป่าลมร้อนเพื่อป้องกันไม่ให้ผ้าและตัวเครื่องเนี่ยชื้นเหม็นอับอีกด้วยครับต่อมาก็เริ่มใช้งานนะครับการสั่งใช้งานเนี่ยสามารถทำผ่านตัวเครื่องได้โดยตรงเลยนะครับโดยมีอยู่ด้วยกัน3ปุ่มได้แก่ปุ่มเปิดเครื่องครับโหมดถูพื้นอย่างเดียวและก็ปุ่มกลับฐานนะครับแน่นอนว่าปุ่มแค่นี้มันไม่พอใช้งานหรอกและรุ่นนี้เนี่ยไม่มีรีโมทมาให้ด้วยครับทางเลือกที่ดีที่สุดก็คือการสั่งการผ่านแอป Roborock บนมือถือนั่นเองครับซึ่งในแอปนะครับเราสามารถที่จะสั่งทำความสะอาดได้ทั้งดูดฝุ่นขัดถูพื้นตั้งเวลา routine การทำความสะอาดได้นอกจากฟีเจอร์พื้นฐานแล้วนะครับคือหุ่นยนต์รุ่นนี้เนี่ยสามารถสแกนห้องสร้างเป็น map ได้นะครับแยกตามห้องต่างๆได้เลยแถมสแกนเร็วมากด้วยแล้วพอได้แผนที่แล้วเนี่ยเราก็สามารถเข้าไปลงรายละเอียดต่างๆของแผนที่ได้นะครับว่าตรงนี้เป็นจุดห้ามเข้าใส่เฟอร์นิเจอร์เข้าไปได้กำหนดพื้นผิวห้องตรงไหนพื้นราบตรงไหนพื้นพรมนะครับจัดลำดับทำความสะอาดห้องก็ได้นะครับว่าเราสามารถทำห้องไหนก่อนห้องไหนหลังนะครับสามารถดูห้องเป็นแบบมุมสูงก็ได้หรือว่าจะดูแบบ 3D ก็ได้ครับส่วนการตั้งค่าอื่นๆที่น่าสนใจนะครับจะมีในส่วนของ Reactive Obstacle Avoidance นะครับที่สำหรับคนที่เลี้ยงสัตว์เนี่ยก็สามารถเปิดโหมด Pet Detail ได้เพื่อให้หุ่นยนต์เนี่ยระวังสัตว์เลี้ยงของคุณด้วยนะครับหรือในส่วนของ Carpet Setting นะครับที่เราสามารถตั้งค่าทำความสะอาดพรมแบบต่างๆได้ครับไม่ว่าจะเป็นการใช้แรงดูดสูงสุดทำความสะอาดซ้ำหรือว่าเลือกที่จะให้ยกผ้าม็อบระหว่างขึ้นพรมหรือว่าเลี่ยงการทำความสะอาดพรมไปเลยก็ได้ครับสุดท้ายเนี่ยคือเราสามารถเปลี่ยนเสียงหุ่นยนต์ดูดฝุ่นได้ด้วยนะครับแล้วก็รองรับภาษาไทยด้วย
กำลังเริ่มทำความสะอาด
ซึ่งภาษาไทยเนี่ยพิเศษหน่อยนะครับมันมีเสียงสองด้วย
กำลังจะไปล้างผ้าถูพื้น
อย่างตอนที่สแกนห้องนะครับหุ่นยนต์ตัวนี้ก็แสดงให้เห็นว่ามันมีความแม่นยำนะสามารถจับขอบผนังสร้างแผนที่ได้อย่างรวดเร็วแต่เราจะมาทดสอบกันว่าการหลบสิ่งกีดขวางจะเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับของทั่วๆไปเลยเนี่ยหุ่นยนต์สามารถจับได้อย่างแม่นยำนะหลบหลีกได้ดีทีเดียวแล้วก็เข้าใกล้วัตถุมากๆเลยทีนี้เนี่ยเราลองเปลี่ยนเป็นวัตถุใสๆที่น่าจะมีปัญหากับเซ็นเซอร์กันซึ่งก็เป็นอย่างที่คาดครับเซ็นเซอร์เนี่ยไม่สามารถจับวัตถุใสๆได้แต่ก็มี bumper เนี่ยช่วยจับวัตถุในระดับหนึ่งนะแต่ว่าถ้าวัตถุเนี่ยมันเบาเกินไปเนี่ย bumper ก็จะไม่ถูกกดนะฮะ ส่วนสายไฟเนี่ยมีโอกาสน้อยครับที่หุ่นยนต์เนี่ยจะสามารถข้ามไปได้ฮะสุดท้ายแล้วครับการใช้งานหุ่นยนต์ทำความสะอาดเนี่ยเราก็ต้องเคลียร์ห้องให้เรียบร้อยในระดับหนึ่งด้วยนะครับอย่างในคู่มือเนี่ยก็มีบอกไว้ว่าของชิ้นเล็กๆระเกะระกะเนี่ยเก็บให้เข้าที่ดีกว่าส่วนสายไฟต่างๆเนี่ยถ้าเลี่ยงไม่ได้นะครับก็ต้องหารางสายไฟหรือว่าเทปยึดสายไฟไว้กับพื้นนะครับให้เรียบร้อยและหากมีสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็สามารถเปิดโหมดการตั้งค่าตามที่บอกไว้ข้างต้นเอาได้ครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าหุ่นยนต์ดูดฝุ่นรุ่นนี้ที่ถูกเพิ่มแรงดูดถึง 6,000 พาสคาลเนี่ยจะใช้งานการดูดฝุ่นเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวจะมาลองทั้งวัตถุขนาดเล็กขนาดใหญ่ทดสอบให้ดูกันนะครับ โดยวัตถุที่นำมาทดสอบในครั้งนี้นะครับจะเป็นผงกาแฟที่มีขนาดเล็กแล้วก็ซีเรียลบดหยาบครับซึ่งผลที่ออกมาเนี่ยผงกาแฟเนี่ยถูกดูดทำความสะอาดภายในรอบเดียวกว่า 95% นะครับประมาณ 1-2 รอบเนี่ยก็น่าจะสะอาดเกลี้ยงครับแต่อาจจะมีคราบกาแฟเนี่ยติดอยู่ตามพื้นบ้างถูซ้ำอีกรอบก็หมดจดครับส่วนซีเรียลเนี่ยก็สามารถดูดเก็บได้ภายใน 1-2 รอบเช่นกันครับแต่ว่าพอเป็นชิ้นใหญ่เนี่ยจะเกิดปัญหาตรงที่แปรงปัดจะดีดเศษซีเรียลไปไกลฮะหากเป็นการทำความสะอาดลักษณะนี้เนี่ยจริงๆไม่ควรใช้หุ่นยนต์ดูดฝุ่นนะครับสำหรับบนพื้นพรมนะครับหุ่นยนต์ดูดฝุ่นรุ่นนี้เนี่ยก็สามารถขึ้นไปทำความสะอาดได้นะครับโดยผมตั้งให้เครื่องเนี่ยยกส่วนของผ้าม็อบขึ้น 5 มิลลิเมตรขณะขึ้นพรมครับแล้วก็จะเป็นการดูดฝุ่นเพียงอย่างเดียวครับซึ่งเหมาะกับการใช้งานบนพรมขนสั้นนะครับเพราะว่าถ้าเป็นพรมขนยาวเนี่ยม็อบก็จะยกไม่พ้นนะครับและพรมก็จะเปียกเอาครับจากที่วิ่งขึ้นพรมเมื่อสักครู่นะครับเราอาจจะมีเส้นใยจากพรมเนี่ยติดเข้ามาด้วยนะครับมาดูกันว่าเส้นใยหรือเส้นผมต่างๆที่ติดอยู่บนแกนแปรง Dual Roller Riser Brush เนี่ยมันจะมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็จะเห็นว่าตัวแปรงเนี่ยมันเป็นยางนะฮะมีช่องห่างทำให้ลดโอกาสเส้นผมติดแปรงได้ครับแต่ก็จะมีติดอยู่บ้างตรงแกนซึ่งก็สามารถแกะแล้วก็ดึงเส้นผมออกมาได้ง่ายๆแบบนี้เลยครับต่อมาเนี่ยเป็นการถูพื้นนะฮะจะเห็นว่าตัวหุ่นยนต์ดูดฝุ่นเนี่ยมีทั้งแรงกดแล้วก็แรงสั่นสะเทือนค่อนข้างมากเลยทีเดียวเพื่อขจัดคราบต่างๆออกจากพื้นนะครับ เดี๋ยวเราจะลองทำคราบกาแฟแห้งบนพื้นให้หุ่นยนต์ลองขัดถูดูนะครับ และนี่ก็เป็นผลลัพธ์จากการขัดถูพื้นด้วยระบบ VibraRise 2.0 นะครับอย่างที่ตาเห็นเลยครับ ทีนี้เนี่ยก็จะมีคราบที่ทำความสะอาดติดอยู่กับผ้าม็อบอยู่บ้างนะครับลองปล่อยให้แท่นชาร์จอัจฉริยะ RockDock เนี่ยทำความสะอาดผ้าม็อบดูโดยนอกจากจะมีแปรงขัดม็อบแล้วนะครับระบบเนี่ยยังมีการเป่าลมร้อนเพื่อป้องกันกลิ่นเหม็นอับด้วยครับและนี่ก็เป็นผลลัพธ์ของผ้าม็อบที่ซักเรียบร้อยนะครับ สรุปการรีวิวในครั้งนี้นะครับ Roborock S8 Pro Ultra เนี่ยเรื่องการทำความสะอาดเนี่ยไม่ใช่ข้อกังขาเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแรงดูดที่สูงถึง 6,000 พาสคาลนะครับสามารถดูดได้อย่างหมดจดนะครับการขัดถูเนี่ยแบบ VibraRise 2.0 ก็ทำงานได้ดีเช่นกันนะครับต่อมาเนี่ยเป็นเรื่องของการนำทางครับก็ทำได้รวดเร็วแล้วก็แม่นยำมากครับสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยก็คือตัว RockDock ตัวนี้นะครับแท่นชาร์จอัจฉริยะที่แทบจะดูแลหุ่นยนต์ทำความสะอาดของเราเนี่ยให้แบบทุกอย่างเลยครับซึ่งฟังก์ชันมากมายขนาดนี้นะครับก็แลกมากับค่าตัวที่ตอนนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ 34,999 บาทนะครับถ้าเพื่อนรู้สึกว่าราคามันอาจจะสูงไปก็อาจจะไปมอง S8 หรือว่า S8 Plus ก็ได้นะครับแต่บอกเลยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยการมี RockDock เนี่ยทำให้ชีวิตเราเนี่ยสบายขึ้นมากเลยจริงๆครับ ก็เท่านี้นะครับสำหรับคลิปรีวิว Roborock S8 Pro Ultra นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์หน่อยนะครับฝากแชร์คลิปด้วยแล้วก็ Subscribe ช่อง Thaiware เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ